ผมอาซีรีส์สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับ พวกเรานักแสดงจากแอบจองรักเดอะซีรีส์นะครับ
ออกอากาศไปสองตอน
ครับผม
ออกอากาศไปสองตอนแล้วเนาะ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเห็นกระแสตอบรับแล้ว
ก็ ด้วยความที่พวกเราเป็นนักของบริษัทใหม่เนาะแล้วก็บวกกับที่ว่าพวกเราเนี่ยเป็นนักแสดงหน้าใหม่ด้วย
ใช่ครับผม
กระแสก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับพวกเราในฐานะที่พวกเราเนี่ยทำเต็มที่มากๆ ก็ตอนนี้ก็ได้เป็น
ลำดับสองลำดับสองใช่
ลำดับ 2ใช่ครับ ของกระแสใช่ครับ
มันถือว่าก็พุ่งแซงกับพี่ๆรุ่นพี่ไปทีเดียว
ใช่ครับ
ครับผม ดีใจกันมากๆนักแสดงทุกคน
มันทำแบบพวกเราแบบว่าตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยครับ ที่มันได้มาถึง
ใช่ครับ
มันแอบกดดันสำหรับตอนถัดๆไปไหมเพราะว่าหลายๆคนก็จับตามองซีรีส์ของเราแล้ว
จริง ๆ ในตอนถัดไปมันก็ จะสนุกขึ้นเรื่อยๆไปอีกอะครับ ผมก็ไม่แบบไม่ขอพูดดีกว่าว่ามันจะแบบได้เท่าไหร่แต่ก็คือทุกคนทำดีที่สุดแล้วครับทำเต็มที่ที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับ
เหมือนกับแต่ละคู่ก็เริ่มที่จะเผย moment ให้เห็นกันแล้ว
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับเริ่มมี
ใช่ครับ
หลังจากนี้มันจะมีอะไรแบบ
moment
ชื่นหัวใจให้แฟนๆได้ชมที่เฝ้ารอกันบ้างแต่ละคู่อ่ะ คู่ไหนก่อนดี
ครับคู่หลักก่อน
คู่ก่อน
คือยังบอกไม่ได้คืออยากให้ทุกคนรอดู
รอติดตามนะครับผม
รอติดตามในซีรีส์ใน EP ต่อไปนะครับ
ใช่แต่จริงๆใน
แต่ จะบอกว่าคือมันจะแบบ
อ่า
มันจะแบบยังไงมันจะแบบยังไงมันจะแบบยังไง
ยังไงวะ
มันฟินแน่นอน
มันฟินฟินมากๆเลย
อ๋อ
คือในทุกๆ
ครับผม
EP ครับมันจะมี moment ของแต่ละคู่แน่นอนครับก็อยากให้พี่ๆไปติดตามชมนะครับผม
อ่ะ
ถ้าเป็นสำหรับของผมนะครับผมจะบอกได้แค่ว่าแบบมันมีแน่นอนครับ เพราะว่านี่เพิ่งผ่านไปแค่ 2 EP เอง
ใช่ครับ
ใช่หลังจาก EP 3 เนี้ยมารอลุ้นกันครับว่าพวกเราเนี่ยจะทำ moment จิ้นกันยังไง
ได้
ตามในเรื่องเลยครับ ใช่ทุกคนก็รอติดตามกันนะครับ
ครับผม
สำหรับคู่เราครับ
สำหรับคู่ผมมันก็จะแบบ
ชอบเขา
เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆมันจะพีคขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาลุ้นกันว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าผมชอบอะไรเงี้ยครับ
ชอบเขา
ยังไม่รู้อีกเหรอ
เอ้ย
อ่ะคุณพี่โบ๊ทครับผมขายของหน่อยลูก
ยังไม่รู้ ครับคู่ผมก็จะแบบว่า มันจะมีความน่าสงสารมากขึ้นใครน่าสงสาร เอ้ย แต่สุดท้ายแล้วมันจะ happy ending ไหมหรือว่ามันจะแซ่บขึ้นหรือว่ามันจะน่าสงสารมากกว่าเดิมอันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามเอาในซีรีส์ดีกว่าครับ
ครับ
พอดู feedback แล้วเป็นไงบ้างผู้ใหญ่เขาว่าไงบ้างที่บ้านครอบครัวใด
ก็
ทุกคน happy
ของหมายถึงบ้านกับครอบครัวใช่ไหมครับ
ๆทุกคนเลย
happy มาก
อ๋อดูกันทั้งซอยเลย นี่คนนี้ บอกเป็นไง
ก็ดีใจครับที่บ้านดีใจ
ที่บ้านดีใจใช่
พี่ก็ดีใจด้วย
ที่บ้านคนอื่นๆเราเป็นไงบ้างครับมี feedback ยังไงบ้าง
โอ้
ก็ happy ครับทุกคน happy
happy ครับใช่
หนังมัน feel สนุกสนานนะครับทุกคนก็ยิ้มครับผม
ใช่ จริงๆจริงๆปกติแบบพ่อแม่ผมอะไม่นอนดึกนะ แต่ว่าเขานอนดึกเพื่อแบบรอดูเลยใช่
เพราะว่าลูกชายเล่น
เป็นฝาดันเป็นฝาดันลูก
ใช่ครับเป็นฝาบ้าน
อ่ะฝากกันนิดนึงครับผมกับซีรีส์
อ๋อ ยังไงก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ แอบจองรักเดอะซีรีส์ครับ มาทางช่อง 3 นะครับ ทุกวันวันเสาร์นะครับ เวลา 4 ทุ่ม 55 นะครับหรือสามารถดูย้อนหลังได้นะครับ
ครับผม ที่ YouTube นะครับ Boy Y Entertainment ครับผมสามารถ
ใช่ครับ
search ได้เลยครับ
โอเคขอบคุณครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
บขอบคุณครับ insert ก่อนลูก insert ก่อน
กล้องไหนยกมือเลยกล้องไหนยกมือเลยค่ะ โอเค โอเค